คือกสทช.ต้องมีสำนึก ต้องมีสำนึกนะครับ ไอ้ผมอย่างนั้นท่านไปเปลี่ยนชื่อได้ไหมไอ้สอตัวที่อยู่อยู่ที่สองเนี่ย เปลี่ยนเป็นคำว่าสำนึกได้ไหมถ้าท่านเปลี่ยนไม่ได้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อให้ท่านใหม่ สำนึกสำคัญมากนะครับ ผมฝากจริงเออะอย่าอ้างองค์กรอิสระถ้าท่านอ้างองค์กรอิสระท่านไปหากินท่านเอาเงินของครอบครัวท่านมาจ่ายเงินเดือนของพวกท่านเองอย่าเอาเงินภาษีพี่น้องประชาชนอย่าเอาค่าธรรมเนียมที่ควรจะเป็นเงินแผ่นดินมาใช้เลี้ยงของพวกท่านไม่เอา คำตอบแบบนี้ใช้ไม่ได้ครับท่าน
คืออย่างที่ท่านบอกท่านก็ต้องส่งมาอยู่แล้วดังนั้นท่านจะอ้างอะไรดิฉันงงมากว่าคือไปตีความกฎหมายว่าไปไกลขนาดนั้นได้ยังไงแล้วคือเข้าใจเข้าใจสถานะขององค์กรตัวเองผิดไปหมดซึ่งสิ่งนี้นะคะดิฉันไม่ได้ตีความว่าท่านไม่รู้กฎหมายแต่ดิฉันตีความว่าท่านเนี่ย ตั้งใจที่จะไม่ส่งเอกสารให้กับกรรมาธิการ เนี่ยยิ่งอยากรู้เลยคือตอนแรกเนี่ยกะว่าจะไม่ค่อยอยากรู้มากสักเท่าไหร่นะคะก็แค่ขอไปทุกๆหน่วยงานแต่พอท่านเนี่ยไม่อยากให้เนี่ยอยากรู้ขึ้นมาเลยค่ะว่าไปดูอะไรกัน นะคะรบกวนส่งกลับมาด้วยค่ะ
ฟังแล้วผมรู้สึกว่า ท่านอาจจะเข้าใจคำว่าองค์กรอิสระเนี่ยผิดไปครับผมคิดว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นการตัดสินใจเนี่ยนะครับโดยที่มีผู้ใดผู้หนึ่งเนี่ยนะครับมีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยนะครับผมเข้าใจถึงบทบาท ดีเข้าของผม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 เข้าใจบทบาทของท่านดีที่ต้องเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับเพราะว่าถ้าล่วงรู้ไปเนี่ยมันมีผลต่อการประมูลหรือว่าการแข่งขันต่างๆที่ผมเข้าใจแต่กรณีข้อมูลเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงาน ภายในของท่านเนี่ยครับนะฮะต่อให้ท่านเป็นองค์กรอิสระท่านไม่ได้เป็นอิสระ จากเงินภาษีของพี่น้องประชาชนไม่ได้เป็นอิสระจากการยึดโยงกับประชาชนไม่ได้เป็นอิสระจากการตรวจสอบไม่ได้เป็นอิสระจากความโปร่งใส ดังนั้นเนี่ยข้อมูลเกี่ยวกับการฝึกอบรมการเดินทางไปต่างประเทศนะครับนะฮะท่านควรจะส่งได้ นะฮะ คือกสทช.ต้องมีสำนึก ต้องมีสำนึกนะครับ ไอ้ผมอย่างนั้นท่านไปเปลี่ยนชื่อได้ไหมไอ้สอตัวที่อยู่อยู่ที่สองเนี่ย เปลี่ยนเป็นคำว่าสำนึกได้ไหมถ้าท่านเปลี่ยนไม่ได้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อให้ท่านใหม่ สำนึกสำคัญมากนะครับ ผมฝากจริงเออะอย่าอ้างองค์กรอิสระถ้าท่านอ้างองค์กรอิสระท่านไปหากินท่านเอาเงินของครอบครัวท่านมาจ่ายเงินเดือนของพวกท่านเองอย่าเอาเงินภาษีพี่น้องประชาชนอย่าเอาค่าธรรมเนียมที่ควรจะเป็นเงินแผ่นดินมาใช้เลี้ยงของพวกท่านไม่เอา คำตอบแบบนี้ใช้ไม่ได้ครับท่าน นะครับแล้ววันนี้ท่านเป็นถึงข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนาะเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่เนาะผมไม่อยากให้ท่านเนี่ยจะต้องมาเสียผู้เสียคนในชั้นกรรมาธิการแบบนี้นะครับ
ท่านประธานคะ ขอต่อเลยนะคะ
เชิญครับ
ก็คือว่าถ้าน่าจะเข้าใจอะไรผิดสักอย่างหนึ่งค่ะ องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมีห้าองค์กรนะคะก็คือมีกกต.มีศาลรัฐธรรมนูญมีเอ่อกสม.มีผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วก็ อะไรอีกอย่างนึงปปชนะแต่ว่าตัวท่านเนี่ยไม่ใช่องค์กรอิสระค่ะท่านคือองค์กรที่ดำเนินการอย่างอิสระแล้วก็มีพรบของตัวท่านเองไม่ใช่พรบพรปประกอบรัฐธรรมนูญนะคะ ดังนั้นเนี่ยต่อให้ไม่มีไม่มีเรื่องพรบคำสั่งเรียกอ่ะคืออย่างที่ท่านบอกท่านก็ต้องส่งมาอยู่แล้วดังนั้นท่านจะอ้างอะไรดิฉันงงมากว่าคือไปตีความกฎหมายว่าไปไกลขนาดนั้นได้ยังไงแล้วคือเข้าใจเข้าใจสถานะขององค์กรตัวเองผิดไปหมด ซึ่งสิ่งนี้นะคะดิฉันไม่ได้ตีความว่าท่านไม่รู้กฎหมายแต่ดิฉันตีความว่าท่านเนี่ย ตั้งใจที่จะไม่ส่งเอกสารให้กับกรรมาธิการ เนี่ยยิ่งอยากรู้เลยคือตอนแรกเนี่ยกะว่าจะไม่ค่อยอยากรู้มากสักเท่าไหร่นะคะก็แค่ขอไปทุกๆหน่วยงานแต่พอท่านเนี่ยไม่อยากให้เนี่ยอยากรู้ขึ้นมาเลยค่ะว่าไปดูอะไรกัน นะคะรบกวนส่งกลับมาด้วยค่ะไปตีความกฎหมายกันนะคะเอาเอาเอาให้มัน คือไม่ต้องตีความกฎหมายก็ได้อะเอากฎหมายเก่าที่ใช้กันอะ ขอไปส่งขอไปท่านก็ต้องส่งกลับมานะคะ
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า